พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึงเวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 18-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 35-41 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน ต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 36-40 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของกทมและปริมณฑล อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 26-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-38 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ได้แก่ กระบี่ ตรัง และสตูล ต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ได้แก่ เลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานี ต่ำสุด 21-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 39-41 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคตะวันออก มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฟ้าหลัวตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ได้แก่ นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-40 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆบางส่วน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ได้แก่พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ